เอาละฮะ เราก็ action นะฮะ ฮะ
โอเคนะสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับพวกผมนะ Metal Zero กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม
เกม
เมจิกี้
ย้ายเกมครับ
โอเคนะครับ Magicka Wizard War นะฮะ
วิสาดวอนะ อ๋อเหรอโทษโทษโทษ
ก็
ไม่มีใครตกพวกคุณเลย
ไม่พูด อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ รู้จักกันแล้วไป
เล่นเลย
กดดีครับ
เลยฮะ
รอแค่ตะลิบินล่ะ
เริ่มเลยครับ
โอ้พี่แบบแบบว่าไม่ได้เล่นกันมาเกือบโคตรนานเลยครับ
แบบไม่ได้คือไม่ได้แตะเกมนี้มาครึ่งปีได้นะแบบรอมา
ว้าว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมซิมูเลเตอร์นะฮะใครวะ
เนิ่นนาน เชียร์
สวัสดีหน้าเราเอง
เริ่ม ดูฝั่งตรงข้ามฮะดูโอ้โห
มาแล้วครับ ก็จะ
ดูคนหลังสุดเดียว มีมีเต้นด้วยครับ เอา มันทำไงวะครับผมไม่ได้เล่นมาครึ่งปีผมไม่รู้ว่ามันเต้น
อ้าว
มันทำ emotion ได้แต่ผมจำไม่ได้ว่าทำยังไงแล้วกดไม่เป็นเหมือนกัน
ได้เนี่ย เออ
เป็นแต่แม่เจเดผมก็โดน
แปะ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 
เป็นพ่อมึงดิเป็นพ่อมึงดิ
นะฮะเราจะมา
มาแล้วครับ
อยากตายเหรอ
เฮ้ยด่าอะไรวะ
เหมือนเดิม
อ๋อมาแล้วครับ
เฮ้ยรู้สึกว่า
ยึดตรงนี้เลย
อ๋อไม่ใช่ด่านเดิมนี่ดูแมปแล้ว
มายึดดิ
We have a new spawn
มายึดดิ
เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะมีสองมันจะมี
point.
อะไรไม่รู้ด้วย
สามที่อะเฮ้ยยึดที่กลางยึดที่กลางไปบดไปหาที่กลางเลย
มันจะมีวาร์ป
เฮ้ยโทษโทษ
ดัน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 มันดันมัน นะ โอ้โห
วางหลังครับผม
เป็นอะไรที่ สุดยอดมากครับพ่น
We've taken over a spawn.
ไฟครับแหม ไอ้ไอ้นี่ก็หินตลอดเลยมันเล่นหิน หินเอาเฮ้ยมันเล่น หินว่ะ
We've lost a spawn point.
อย่างอีก
Spawn point.
มันเรียกเพื่อนมาแล้วเอ้ย ดันกลับเอ้ยเอ้ยมันไอ้นี่ขี้หินยังวะครับ โอ้ถอยถอยใครก็ได้ไอ้
ผมอยู่ฐานมันแล้วเนี่ย
simulator ครับดันดันขึ้นไปแล้ว
ที่บ้าน
มันใช้เกาะหินนะครับแม่งอย่างเกรียน
อย่าอย่าเดินอย่าเดินของหินอย่าเดินของหิน
เฮ้ยเลเลหนีไปเลย โยชิมิสึหนีไป
เอลเบเล่
โอ้ skill โดน skill โอ้แต่ไม่เป็นไรยังไม่ตายครับชุดเรากันไฟครับ
เฮ้ยแล้วมันยิงกูหาพี่เหรอ
นะฮะพ่นไฟมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
โทษโทษน้องสาวถอยมาน้องสาว
Captured a
คอตครับ
ถอยมา
spawn point.
end this game เอาไม่ใช่ครับ end เย่
สาวน้ำครับ
โอ้ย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 ไอ้สัตว์
นะครับ นี่ฮะเกาะไม่ได้แดก ไม่ได้แอมครับไม่ได้แอม
แล้วเลนมาใกล้กูหา
นวดนวด
เจฟดันขึ้นเลยฮะดันขึ้นเลยครับ
จะพลาดมาบอกว่า
ไอ้บอสจะตาย
ระวังนะมัน
บอสตอบเยอะแค่
ยิง
เฮ้ยแล้วมึงจะเป่ากูนักหนามึงเหรอ
ถึงก็น้ำร้อนเหมือนกัน
ตีตีเล่เล่เล่
มันเล่นเลเซอร์อ่ะ
ถอยก่อนนะครับเลือดเลือดผมไม่ไหวครับผมถอยก่อนแล้วครับ
โอ้โหเท่เลย
สุดยอดแต่จังหวะนี้มันอ้อมหลังหรือเปล่า
เอ็ม
ผมถอยก่อนแล้ว
เนี่ยตัวนี้มัน
แม่กูว่ามาทันนะแม่
ว่าแม่งมาเป็นตัวล่อว่ะ
โอเคครับ ดันดันมันไปครับอย่าให้มันหนีไปได้ครับอย่าให้มันหนีครับอย่าให้มันหนีครับโยกิมิสึครับอย่าให้มันหนีเย้
เอ ล เอล
เลยครับ
หลังครับคุณครับหลังฮะ
หัว
ย่างสดมันย่างสดมันมันจะตายแล้วครับเย้
ก็แตกครับผม
เอา
นะคนนี้คนนี้กันกันเลเซอร์นะครับเราจะเอาไฟเผานะ
ยิงไว้ยิงไว้น้องยิงไว้ยิงไว้
ดันนะโอ้ โอ้โอ้โอ้
The enemy team just stole one of our spawn points.
ดันนะครับ ดันมันไปครับดันมันไปครับ
Steal it back.
เฮ้ยอย่าเผาเพื่อนดิคนข้างหลังอะ
We have captured a
เอาละ
นี่นี่นี่
spawn point.
อ๋อไม่ใช่ของผมโทษโทษโทษ
นี่นี่ มันล่อเราครับมันล่อเราไว้ครับมันล่อให้เราไม่ไปไหนครับ
เอาเอายิงยิงยิงต่อไปต่อไป
อะไรครับผมช่วยฆ่าต้องเยอะทำไมผม
ต่อต่อต่อ
ไม่ได้คะแนนครับ
A spawn point has been taken
นั่นแหละ
ไม่ยุติธรรม
from us.
อีกอีกบอสบอส
โอ้ยเดี๋ยวเราจัดการให้ไปจัดการตัวข้างหลังไป
โอ้ยยังไม่พูดผมอ่ะ
Fifty of our tokens remain.
จัดการตัวข้าง หลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ในเขตอยู่ในเขต
ไอ้บอสไปจัดการตัวข้างหลังครับ
อยู่ในเขต spawn point ดิอยู่ในเขต spawn point spawn ไม่
ครับผม
ก็บอสบอกให้ไปจัดการตัวข้างหลังเลยโดนยึด
ได้
spawn point เลยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้เนี่ยอัดคลิปตายฟ้ามันสุดยอดจริงๆครับดูเลยครับ
โอ้บอสไม่เล่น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 มันเล่นมันเฮ้ย
ไปไหนวะ
เลยไปยืนสักที่เลยเลย
เลอะไรเลตายแล้วไม่เกิดที่เนี่ย
ไอ้ภูมิอ่ะ
ผม warp อยู่ครับ
ภูมิภูมิภูมิว่าไปหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม warp ไปข้างบนผม
ว่าไปหลังเออ
warp ไปข้างบน ใครก็ได้มาช่วยหน่อยข้างบนอ่ะ กำลังกำลังยึดอยู่
ช่วยอะไรเขาตายหมดแล้ว ระวังตัวไว้ดิยืดหน้าหน่อย
เคครับยึดข้างบนได้ แล้ว
โอเค
Have a new
เย้
เย้
spawn point.
ไป
let's go
เรามีที่ spawn แล้ว
go
เลยครับ
ครับดันมันครับดันมันกลับ
เราไม่ได้จากล่าง
โอ้ยระวังข้างบนข้างบนข้างบน เลเลวกกลับมาข้างบนเลย เดี๋ยวคิมิเดือวกกลับมาข้างบนนะครับเร็วครับ
อู้ฝันตรงหน้า
จิ๊บนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจากจะมาบังให้บังกระสุนให้มันนะ นี่ เยี่ยมฮะ
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย นี่ เบิ้ลแบนฮิวไว้เบิ้ล
Only twenty-five tokens remain.
โอเคฮะ เดี๋ยว
แทงแทงแทง
simulator เลือดเต็มแล้วเราจะดันลงไปตรงกลางนะแล้วก็ค่อยๆไปข้างล่างนะครับ เมื่อกี้เกิดอาการแหลกเล็กน้อยนะเนื่องจากเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนะ
ครับ
โอ้ย
โอลีชีต
ระวังระวังระวัง
สู้ๆทุกคน
เฮ้ยทุกคนครับใส่เกราะเลเซอร์ไว้นะครับ
โอ้ โอ้โอ้ ไม่ไหวเออ
อ้าวชิบหายกูฆ่ามึงเองภูมิ
เอา <laughs> แล้วผมไปเฮ้ย spawn
We've taken over a spawn point.
นะครับผมจะบอล
เราเรา
ผมปรับล่างให้แล้ว
เรามีเรามีข้างล่างกับข้างบนแล้วอ่ะดันเข้ากลางเลยสะดวกแล้ว
ต้องการนะผมกลางแล้ว
แอ ล
เฮ้ยแต่มันมาบวกกันข้างบนครับเรา defense จากข้างบนก่อนดีกว่าฮะ ไม่ ไหวครับไม่ไหว
We've lost a spawn point.
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ยต้องเข้าใจว่ามันใช้เกาะโอ้โอ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายเอาครับผมโดนมันเผาครับผมโดนมันเผาครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
We have captured a spawn point.
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
ผมวิ่งกลับมาไม่ไหวแล้วโดนโดนน้ำแข็งด้วยครับ
วิ่งกลับมา โดนหนึ่ง
Ten tokens remain.
โยชิมิสึดันดันให้เราถอยมาดันให้เราถอยมา
จะโดน
มันเหลือที่เดียวนะครับเราอัดที่เดียวเลยครับ เฮ้ยเบิ้ล simulator ครับฮิวไว้หน่อยครับ
ได้ครับผมก็ว่าทำไมมันอยู่ไม่ได้
โอเคครับ อ่าเยี่ยมฮะไปไปต่อนะฮะ
ไอ้สัตว์ใช้ skill ไม่ได้เมื่อกี้ โดนใบ
ครับระวังหลังครับโอ้ยครับเบิ้ลครับไม่ทันแล้ว
โอ้ย หายไปเลยฮะ
โอเคนะเมื่อเขาติดสถานะน้ำแล้วก็เอาไฟฟ้าช็อตนะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะเขาเขา
เยี่ยมาก skill นี้
มันลงมาล่างแล้วครับทุกคน
Only five tokens remain.
วัวโดนเขาตายแอก
โอเคฮะยังรอดมาได้โอ้ โอ้ยมันรับมันรับตามมาครับหนีก่อนนะไม่ไหวฮะ
คุณมาแช่แข็งผมทำไมเนี่ย
เฮ้ยผมอยู่พื้นที่
ดีเลยเลย
บัฟ
บนอ่ะแต่ว่า
ยิวให้หน่อย
บัฟนี่บัฟนี่ล้างได้ป่ะเนี่ย
เลยยิวให้หน่อย
ฮะ
วิ่งหนีครับนะถ้ารักชีวิตให้วิ่งหนีนะ
ยิวให้หน่อย เอาอย่ายิงใส่กันเอาเลยยิงให้กูก่อน
เฮ้ยมาเจอกันที่แมปกลางหน่อยดิ
อ้าว
โอ้ผมว่า ผมตายแน่เลยเลือดผมจะหมด
We have no more tokens.
กำลังไป
โอ้ย
นี่
แป๊บนึง
กูจะเอา
ขวานสับแม่งเลยครับสีซ้าย
เฮ้ยอย่าตายนะเว้ยรู้สึกว่าจะ ไม่
Spawn point was lost to the enemy.
จะตายคู่เลยทีเดียว พื้นที่กลางครับ simulator ครับ
มาแล้วครับ
อะไรอะไรตีเพื่อเข้าดิโห
ครับแข่งแล้วครับแข่งแล้วครับแข่งแล้วครับตอนนี้ครับ
เอาละฮะเราเสียพื้นที่กลางไปครับ
แข่งแล้วครับแข่งแล้วครับตอนนี้
เป็นการบวกที่มั่วมากนะครับโอ้โอ้หลังครับข้างหลังครับจัดการมาเลยจัดการมาแล้ว simulator ครับ เอาละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล้างตัวเองก่อนครับเปิดเกาะสิครับเกาะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกาะครับเกาะเกาะ ไม่ใช่เกาะอย่างนั้นครับกำแพงครับ เปิดกำแพงครับ simulator
เดี๋ยวแล้ว
simulator กำแพงครับไม่ทันแล้ว เป็นการแล้วผมไม่เกิดแล้วเหรอ
เฮ้ ยเล
The enemy team just
เลครับใจเย็น ครับ
กูลืม
stole one
ยืดให้อยู่ยืด
แล้วอ่ะสร้าง
of our spawn
ให้อยู่ยืดให้อยู่
กำแพงยังไงวะ
points.
อย่า
Steal it
ยืดให้อยู่แป๊บ
อย่าตาย
back.
นึง
นะ
อ้าวเกิดเกิดเกิด
Well, I guess the enemy won't spawn over there anymore.
เดี๋ยวแล้วได้ได้แล้วได้ได้ที่เกิดแล้ว
ไม่มีไม่มี no respawn แล้ว
ชิปหาย
โทเค็นหมด
เหลือ
เฮ้ย
คนเดียวครับอือหือ
เหลือโยคิมิสึคน
A spawn point was lost to the
เดียวนะ
แล้วเดินเล่นกันอยู่คนคน
enemy.
เดิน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 มาครับโยคิมิสึฮะ
We have a new spawn point.
หลังครับข้างหลังครับกำแพงครับโยคิมิสึครับกำแพงฮะ
ผมไม่มีเกิดอ่ะ
เยี่ยมฮะล้างล้างตัวเองก่อนนะผมมามาช่วยเผาให้ช่วยล้างให้นะฮะรับครับรับ หนีก่อนครับ skill หนึ่งครับใช้ได้ไหมฮะแงเขากำลังวิ่งนะครับแต่เขาเลือดเหลือน้อยเขาจะรอดหรือไม่ครับ
ลาก่อนทุกคน
เฮือ
skill ไม่ได้ไม่ skill ไม่ได้เมื่อกี้
โอเคนะ part แรกก็จบไปแบบว่าประมาณ
ผมกดเลขผม
แพ้อีกแล้ว
ว่าเออ
กดเลขหนึ่งอะ
ครับผม
ถ่ายปุ๊บแพ้ปั๊บนะฮะ
หลุดอีกแล้วโอ้โหเซิร์ฟกา
โอเคครับ มันไม่หลุดครับคือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็น part สองนะ
เออใช่ว่ะ part สองอะเราเคยถ่ายไปแล้ว
ขาสอง
เราเคยถ่ายไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะก็
แล้วก็แพ้อีกแล้ว
แล้วก็แพ้อีกแล้วครับจะแถมเป็นเกมดีว่ะ
ผมต้อง เดี๋ยวผม เอ เอฟ เค อยู่รอกล่องมันอีกสิบนาทีเว้ย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะถ่ายต่อ
เดี๋ยวผมหมดแล้ว ผมอีกสิบนาทีครับ
ไอ้เบิร์ดก็เล่นรอเลย
แต่งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ลาไปก่อนนะครับ สัวัสดีครับ
บ